ใช่ไหม มันหมดมันมุงกับก่อแล้วก็เทพื้นมันหมดประมาณ60,000
เปิดตัวกับ
กว่าบาท
ชื่ออะไรนะครับผมลืมแล้วอ่ะชื่ออะไรครับ
ขายบ้านนาครับ
อ๋อชายบ้านนา วันนี้มาทำอะไรกันครับนี่
อ๋อมาสายบุญครับมาครับ
สายบุญ
ยก มายกบ้านให้ กับ คนที่ ไม่มีบ้านอยู่อาศัย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ยากไร้ครับ ก็เลย
<laughs> เอา
ผมพูดไทยไม่ค่อยถูกนะ
พูดไทยไม่คล่อง
ให้พูดไทยไม่คล่อง
อ๋อพูดเขมรก็ได้งั้นนะ
คนเขมรเวลาพูดไทยมันจะกลับ
อ๋อคนเขมรแล้วมาอยู่เมืองไทยได้ยังไงเนี่ย
อ๋อผมเป็นคนไทย
อ๋อ
แต่ผมพูดเขมร
อ๋อ
เวลาพูดไทยมันจะกลับ
พูดไทยแล้วพลาดเฮ้ยพลาด
พูดไทยมันจะกลับ
อ๋อพูดไทยแล้วกลับ
ใช่
ไปประเทศเก่า
เวลาไอ ตกใจแบบนี้นะใจตกหมดเลย <laughs> มันไม่ได้ออกว่าตกใจนะมันบอกว่าใจตกหมดเลย
อ๋อใจตก อ๋อ อ๋อ สมชายครับ
ไม่มี
จะกลับมาเล่นรถดำอีกแล้วเหรอ
ครับแม่เดียว
ฮะสมชายจะกลับมาเล่นรถดำเหรอ
ไม่เล่นหรอกครับก็ พอดีเสียติ้นเขา ให้ซื้อมาแล้วก็
อ๋อซื้อมาขายไป
ครับซื้อมา
อ๋อทำกำไร ซื้อมาทำกำไร
ก็กำไรก็ไม่เยอะหรอก
อ๋อ
เอาตรงไหนเอาตรงนี้เนาะเอาตรงนี้ได้แล้วเนาะ นี่เนาะ ตรงกลาง
เดี๋ยวเราไปดูเจ้าสมพงษ์กัน สายบุญ
มีแต่ทีมงาน
อันนี้ใครเนาะเดี๋ยวไปเปิดตัวกันนี่ มายังไงเนาะนี่คนดังนะนี่ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ สายโทสีใต้ครับผม ครับ ก็ถ้าใครได้ดูช่องเสียตินหรือว่าช่อง พี่นนท์รถดำซิ่ง นะครับหรือว่าช่องไหนอีก ก็จะรู้ว่าจะมีงานนี้ครับ เป็นงานช่วยเหลือ ผู้ยากไร้นะครับ ที่ไม่มีบ้านอยู่ วันนี้ก็เลิกงามยามดีครับ เจ้าสมพงษ์ของเรา ช่วยได้เท่าที่ช่วยแหละครับงบเท่าไหร่นะแป๊บ งบเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
ประมาณ100,000งบช่วยเหลือประมาณ100,000ครับ นี่เราน้อยครับ เราฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว
สองครับ
ร่วงไหม
ไม่
โอ้ สุดยอดเลยวะ เอา เสียบอย ได้ข่าวว่ามีสาวใหม่แล้วเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ฮะ อะไรนี่
เอ็มร้อย
โอ้ยร้อย
เริ่มจาก
คาราบาวไม่มีป่ะ
ไม่เห็นนี่นะพี่
ใครทำ เฮ้ยสาวโอ้ย จานชู
ไอ้คอยโมโต้นี่
โอ้ยนี่คอยมาทำไมวะ
ฮะ คอยมาทำอะไร
คอยมาทำอะไร
ไปจอดนู่นไปจอดเข้าทาง นู่นเราไปเข้ายัดป่ายางพี่นนท์ยัดไม่ไกลนนท์อยู่ป่ายาง
อันนี้ต้องใช้รถดำไหม
ไม่ร่วมกันเลย
ฮะ
ไม่ร่วมกัน
โอ้ยต้นสักต้นสักอันตราย สักทองเลยด้วยครับ งบเท่าไหร่นะบอย
ครับ
งบเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันพี่
อันนี้เราบริจาคกับใครอ่ะ
นี่กระบอกจากพี่ติน
เสียติ้นนะ
กับพี่ตินด้วยพี่ด้วยไงพี่ไม่นี่หรอ
พี่ไม่ได้เปิดเลย
พี่ก็เปิดวะ ดูบ้านเขาอ่ะพี่
นี่นะ
น่าสงสารเลยเหรอพี่ไปดูข้างในวะ
เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ยทุกวันนี้ผมก็ไม่มีบ้านอยู่นะผมต้องเช่าห้องอยู่ครับ <laughs> โอ้นี่นะ โอ้อยู่ยังไงแบบนี้หรอ อันนี้บ้านเขาอยู่นะ
นอนนี่
ฮะ
นอนนี่
นอนนี่นะ
นั่นแหละ
แล้วเขาไปไหนหมดนี่ ฮะ
ไม่รู้นอนนี่ไหมน่าจะนอนนี่แหละ รู้อ่ะ
ต้นทุนชีวิตของเราไม่เท่ากันนะครับ บางคนเกิดมาก็ ยากจนบางคนเกิดมาก็ร่ำรวยเลยนะครับ ต้องสู้กันไปครับ บางคนเกิดมาก็พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วครับ ก็ไม่รู้จะดิ้นรนยังไง ไม่มีที่ไม่มีทางนะครับ ยาก บางทีก็ต้องช่วยเหลือกันแบบนี้แหละครับ ไหนเขาจะสร้างบ้านตรงไหนอะ
ไม่รู้อ่ะเห็นว่าเอากอไผ่นี่ออกด้วย
เอากอไผ่นี่ออกนะ
ไม่รู้ว่า
โอ้นี่ครับ
แล้วแกบอกว่าตักดินในนี่แหละเอามา
ต้องเทดินด้วยป่ะ
ตักในนี่แหละเอามาปู
โอ้นี่ เขาประชุมคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะสร้างยังไงนะครับ ต้องเอากอไผ่นี่ออก โอ้ย มดแดง แต่ เขาไปไหนกันเนี่ยเราก็ไม่เห็นนะเนี่ย เขาน่าจะไป รับจ้างทำงานหรือเปล่า
แม่ก็เมียนกัน
ก็อยู่ข้างทางเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ใจ
จานชูระวังท่อปลาเด้อ โอ้ ทำไมแคริ่งยาวเลยอ่ะ วัยรุ่นวันนี้มาช่วยอะไรครับวันนี้
ครับ เช้าช่วยดิ
ฮะ
เป่ากอง
โอ้
เป่ากองรถแมคโครแล้วก็ล้างเทรลเลอร์
บริจาคเงินยังบริจาคเงินยัง
บริจาคเงินนะ เงินไม่ต้องมาแค่ใจก็พอ
10 ล้านไป 10 ล้าน บริจาคสัก10 ล้านไป
ขอยืมก่อน
<laughs>
ผมขอเบอร์ก่อนครับ
ยี่เบิก ทำไมต้องใส่เสื้อลายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเขาไม่รู้ไงว่าเป็นพระเอกบ้านกรวด
อ๋อ
เสื้อเนี่ยที่ว่าทำให้ดังมาเนี่ย
อ๋อเสื้อนี่นะ
ครับเสื้อตัวเนี้ยใส่ไปจีบน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สก็
ติด
ยิ้มให้
อ๋อติดไหมน้องเฟิร์สติดไหม ฮะ
อะไร
น้องเฟิร์สติดไหม
ตีลังกากับหลังนี่
อ๋อ
แน่
<laughs>
อย่า นั่ง ตีลังกาตีลังกากับหลัง
โอ้สักได้เลยเหรอ
ฮะ มันไม่ได้จริงอ่ะ
อ่ะ คลิปนี้บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ